คุณไม่รู้สตอรี่ ผมประกาศตรงนี้เลยครับว่า ถ้าจบฎีกา ศาลตัดสินมายังไง เราต้องแยกย้ายกันอยู่แล้ว คนเราถึงเวลามันต้องแยกย้ายครับ นะครับ ไปฟ้องศาลสิว่าศาลตัดสินมาผิดไปฟ้องพ่อมึงอะ หยอกไปไกลๆตีนศาลเขาตัดสินมาแล้วเราต้องน้อมรับ มาเข้ามา อีอะไรใน JIN เนี่ยส้นตีน และสด
ขมหรือออกเปรี้ยว
ผม
ขมเหมือนกัน
อีสานเลยอ่ะอีสานเลยอ่ะ
ฮะ
อีสานจ๋า
อีสานเลยนะ อีสานเลย
นะครับ วันนี้นะครับ ที่ป้าพูดเพราะหวังดีกับกูทีเพราะเขาทำอะไรคุณไม่ได้ก็ไปลงที่ลุง ลุงไม่ได้โถส้วมนะครับ <laughs> ผมไม่ได้มีอิทธิพลในขนาดนั้นนะครับ ผมบอกไว้ให้นะครับ ผมไม่ได้มีอิทธิพลในขนาดนั้น ถูกต้องไหมครับ ทำไมคุณไม่มองว่าผมแม่งถูกตรงข้ามฝั่งตรงข้ามจะล้มอ่ะ จะล้มผมหลายครั้งแล้วล้มผมไม่ได้ เพราะอะไรครับเพราะผมคือตัวตึง คนที่ดำเกลียดที่สุดไง ถูกต้องไหมครับ เรื่องคดีฟาร์มก็คือส่วนเรื่องคดีฟาร์มเรื่องส่วนตัวคือเรื่องส่วนตัว แล้วทำไมพวกมึงไม่คิดแล้วมันเอาลูกชื่อลูกกูไปตั้งเป็นชื่อหมาเนี่ยไอ้นนจุนเนี่ย ทำไมพวกมึงไม่คิดกันบ้างวะ ว่าอีนี่มันชั่วแค่ไหน เรื่องนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวเรื่องส่วนรวมไม่ได้เกี่ยวเรื่องคดี แยกแยะสติ นะครับ จะมือฟงมือฝาวิทยาผมไม่ได้มือฝาใครผมไม่ได้เป็นขี้ข้าใคร จริงไหม เลิกมองให้แล้วว่าผมเป็นมือฝาลุงมือฝาป้ากูไม่ได้เป็นมือฝามือซ้ายใครกูไม่ได้ขี้ข้าใคร ผมเป็นยูทูบอิสระผมเป็นยูทูบอิสระ ถูกต้องไหม เรื่องนี้เรื่องระหว่างผมกับอีดามันเป็นเรื่องส่วนตัว อย่าไปมองเป็นเรื่องส่วนรวม ช่องผมไม่ได้มีอิทธิพลในขนาดนั้น จริงไหมไม่ใช่ว่า ทำอะไรผมไม่ได้ไปลงลุงมันไม่ถูกมันไม่ใช่คุณคอมเมนต์แบบนั้นไม่ถูก มันคนละประเด็นแยกแยะ ไม่ใช่มาโยนขี้ให้ทีไอทีไอทีไอที ถูกต้องไหม อะไรอย่างอีดำผมไปกลั่นแกล้งอะไร เมื่อก่อนพวกคุณเย้ยวเย้ยวเย้ยวให้ผมไปร้องเรียนร้องเรียนอีดำ ให้ผมไปร้องเรียนเรื่องป่าไม้สุดท้ายมีปัญหามาไอทีรับคนเดียว ผมพูดถูกไหม เห็นแก่ตัวไปกันไปหรือเปล่า บางคนก็สนับสนุนช่วงนั้นสนับสนุน อุ้ยขาหมูเชียร์เชียร์เชียร์ขาหมูนู่นนี่นั่นเชียร์กันเย้ยวเย้ยวเย้ยว สุดท้าย อีดำถูกดำเนินคดี มาโทษว่าเขาทำอะไรคุณนาทีไม่ได้ไปลงที่ลุงมันคนละเรื่องกันเฮ้ย ถ้ามันไม่ได้ทำผิด มันจะรับสารภาพทำไมเรื่องป่าละเมาะผมถามหน่อยแยกแยะสติอะแยกแยะกันหน่อย แยกแยะกันหน่อยสตินะมีสติกันหน่อย เมื่อก่อนนี้เย้ยวเย้ยวเย้ยวเชียร์ขาหมูเชียร์ขาหมูเวลามีปัญหามาโยนขี้ให้ทีทุกช่องพูดถึงเรื่องป่าไม้กันหมดแต่เวลามีปัญหากูรับคนเดียว มันยุติธรรมสำหรับผมแล้วเหรอครับ FC ลบไปได้นะครับว่าผมเป็นมือขวามือซ้ายใครลบไปได้ครับผมเป็นช่องยูทูบอิสระ ผมออกไปอยู่ข้างนอก2 ปีแล้วครับ แต่ผมมีความจริงใจ ผมมีความเชื่อมั่นและผมยังมีความศรัทธาผมไม่เนรคุณความคิดตัวเอง ผมถามหน่อย เวลาเรื่องป่าไม้มีประเด็นกันเย้ยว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 ทุกช่อง แต่เวลากูมีปัญหามาลงที่กูคนเดียว มันยุติธรรมสำหรับกูแล้วเหรอครับ ผมถามหน่อยครับ ถูกต้องไหมครับ ผมมีปัญหากับอีดำ มันเป็นเรื่องส่วนตัว ผมในหน้าที่พลเมืองดีรู้จักคำว่าพลเมืองดีไหม รู้จักคำว่าพลเมืองดีไหม แอดมินไปไหนหมดไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมปลดบล็อกแอดมินออกหมดเดี๋ยวตั้งใหม่ทั้งโลกได้หรอกครับ ขนาดนายกรัฐมนตรียังถูกด่าถูกว่า แล้วผมรับภาษาอะไรกับผมผมไม่สามารถทำอะไรถูกใจใครทุกเรื่อง แต่ผมทำตามใจของผม ผมทำตามใจของผม และการที่ผมไปร้องเรียนอีดำมันเป็นความเรื่องส่วนตัว มันเป็นเรื่องส่วนรวมไม่ใช่เรื่องส่วนตัวผมในหน้าที่พลเมืองดี ถูกต้องไหม ผมเสียสละเสียเงินเสียทอง ในการเดินทางค่าน้ำมันไปร้องเรียนต่างๆนานาผมทำในหน้าที่พลเมืองดี ไม่เกี่ยวอะไรกับลุงกับป้าเลยแม้แต่นิดเดียว ลบไปได้เลยครับว่าผมเป็นมือฝาลุงมือฝาป้าลบไปเลยครับ ไม่ได้มือฝามือซ้ายใครไม่ใช่ขี้ข้าใคร ผมพูดได้คิดนะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงใครนะครับผมพูดถึง FC นะครับที่พยายามที่ไม่เข้าใจ FC ฝั่งตรงข้าม FC อีดำ FC เข้ามาป่วนเมื่อกี้นี้ที่ผมบล็อกไปเมื่อกี้นี้ นะครับ โอ้ยอะไรกัน นะครับผมไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ผมอยากให้ทุกคนรู้ไว้ คนอย่างผมแม่งจริงใจสุดแล้ว ผมบอกไว้ให้ ใจผมแม่งพร้อมบวกหมดอ่ะผมแม่งใจสุดแล้ว ผมบอกตรงนี้เลยนะครับ ผมไม่ใช่หมาหยอกไก่ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ผมกับอีดำผมบอกตรงนี้เลยนะครับ ผมบอกตรงนี้เลยนะครับว่า อีดำมันชั่วมันเหี้ย เราต้องด่ามัน เรื่องคดีผมไม่เคยเข้าไปยุ่งครับ เรื่องคดีผมไม่เคยเข้าไปยุ่ง ไม่เคยเข้าไปแทรกแซง เมื่อไม่กี่วันนี้ ทีมงานทนายโทรมาหาผม ผมบอกว่าผมไม่ยุ่ง ทนายลุงทนายป้าโทรมาหาผมผมบอกผมไม่ยุ่ง ไปคุยกันเอาเอง ถูกต้องไหม เรื่องคดีฟงเรื่องคดีฟาร์มผมไม่ยุ่งนะครับไม่เข้าไปก้าวก่ายครับ แต่ทุกวันนี้ผมด่าไอ้ดำเพราะอะไรเพราะแฉพฤติกรรมสันดานของมัน อีดำคนดีนะครับ ด่าพ่อแม่ตัวเองอีเหี้ยที่คนดีนะครับ ไหนฐานเรื่องนี้ ฮะ เมื่อไม่กี่วันนี้นะครับทนายธรรมรังสีโทรมาหาผมผมไม่ยุ่งนะครับ ผมไม่คุยนะครับผมบอกผมไม่ยุ่งนะครับ โทรมานะครับทนายธรรมรังสีโทรมานะครับ บอกว่าไม่เห็นผมไปศาลผมไปศาลไม่ได้ครับผมติดคดีแอดหนิง ผมไม่ไปครับ ผมยังไม่ยุ่งเลย ผมบอกผมไม่ยุ่ง แต่ผมให้กำลังใจ ผมแค่ให้กำลังใจ